ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ประวัติ หลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียง หลวงพ่อตาบ อัตตกาโมหรือ พระครู เวทคามคณารักษ์ วัดมะขามเรียง จังหวัดสระบุรี ตามประวัติหลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียง ได้ศึกษาด้านวิทยาคมกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่าน พระครูเวทคามคณารักษ์หรือหลวงพ่อตาบ อัตตกาโม แห่งวัดมะขามเรียง อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี เป็นพระเกจิดัง ที่มีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีเมตตาธรรมสูง มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตจังหวัดสระบุรี วัตถุมงคลของหลวงพ่อตาบ ท่านเป็นที่เสาะแสวงหาของบรรดาเซียนพระ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรูปเหมือน พระกริ่ง พระเนื้อผง โดยเฉพาะพระชัยวัดเวทคาม มะขามเรียง พระกริ่งเวทคามมะขามเรียง ประวัติหลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียง อัตโนประวัติ มีนามเดิมว่าตาบ คชรินทร์ เกิดวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2454 ณ บ้านกระโดน ตำบลไผ่ขวาง อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี โยมบิดามารดาชื่อ นายโป และนางฟักคชรินทร์ ท่านเป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว เมื่อหลวงพ่อตาบเติบโต ก็เรียนรู้ภาษาไทยพออ่านออกเขียนได้กับบิดา ก่อนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดสัก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลับมาช่วยบิดามารดาทำงาน ระหว่างนี้ คุณตาแจ้ง ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านอักขระ ด้านเลขยันต์ เวทมนต์ พุทธอาคม ได้สอนฝึก จนพอมีความสามารถด้านพุทธคมแต่เยาว์วัย ครั้นอายุครบ 21 ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดมะขามเรียง เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2476 มีพระครูศรีคณาภิบาล โฉม วัดดอนพุธเป็นอุปัชฌาย์ พระอธิการแซ วัดบ้านร่อม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการปลัง เจ้าอาวาสวัดมะขามเรียง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาในเพศบรรพชิตว่า อัตตกาโม หลังจากอุปสมบทแล้วก็จำพรรษาณวัดมะขามเรียง กับพระอนุสาวนาจารย์ คือ พระอธิการปลัง หลวงพ่อตาบท่านได้อยู่จำพรรษาณวัดมะขามเรียง ได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม พุทธศักราช 2480 สามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก นอกจากนี้หลวงพ่อตาบยังได้ศึกษาวิชานักเทศน์กับครูพรหม พระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงแห่งวัดสามงามกรุงเทพมหานคร จนสามารถเทศน์ได้ดีเยี่ยม ท่วงทำนองลีลาแบบลมพัดชายเขาหรือคลื่นกระทบฝั่ง เป็นที่ประทับใจแก่ญาติโยม แต่สุดท้าย ท่านได้หันกลับไปศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐาน พุทธศักราช 2497 ท่านเดินทางไปศึกษากับพระธรรมธีรราชมหามุนี วัดมหาธาตุ กรุงเทพ อาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย ได้ฝึกฝนจนมีความชำนาญ จึงได้กลับมายังวัดมะขามเรียง ตั้งสำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน วัดมะขามเรียง มีลูกศิษย์มากมายมาขอฝึกปฏิบัติกับหลวงพ่อเป็นจำนวนมาก ด้านวิทยาคมหลวงพ่อตาบได้ศึกษากับน้าชายคือ พระครูประสาทวิทยาคมหรือ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ พระเกจิชื่อดังด้านตะกรุดหน้าผากเสือ อีกทั้งได้ศึกษาวิชากับหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค หลวงพ่อพิน วัดมะขามโพรง หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ พุทธศักราช 2489 คณะสงฆ์ได้แต่งตั้งหลวงพ่อตาบ เป็นเจ้าอาวาสวัดมะขามเรียง จากนั้นหลวงพ่อตาบ ได้ร่วมกับชาวบ้านสร้างโบสถ์ศาลาการเปรียญกุฏิสงฆ์ ร่วมกันพัฒนาวัดมะขามเรียง บนเนื้อที่ 15 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวา เจริญรุ่งเรืองตามลำดับ ประวัติพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม วัดในเตา พระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม วัดถ้ำประพุทธโกสี หรือวัดในเตา หมู่ที่ 1 ตำบลในเตา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากวัดหนึ่ง เป็นสายสำนักเขาอ้อ ซึ่งพระอาจารย์ประสูติเป็นเจ้าอาวาสวัดในเตา หลวงพ่อประสูติถือได้ว่าเป็นพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีความเคร่งครัด ในพระธรรมวินัย และหลวงพ่อประสูติก็ยังเป็นพระนักพัฒนา ทำให้เป็นที่นับถือศรัทธาจากชาวบ้านโดยทั่วไป ทั้งในจังหวัดตรัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงและใกล้เคียง พระอาจารย์ประสูติมีนามเดิมว่าสูตรคงฤทธิ์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 ตุลาคม 2508 ณ หมู่ที่ 2 บ้านห้วยหลุด ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โยมบิดามารดา ชื่อนายประดิษฐ์ และนางสนิทคงฤทธิ์ ครอบครัวประกอบอาชีพทำสวนยางพารา หาเงินส่งเสียให้ลูกๆได้เล่าเรียนหนังสือ ท่านได้เรียนหนังสือระดับประถมศึกษา ณ โรงเรียนบ้านทุ่งต่อ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ได้ไปพักอยู่ประจำที่วัดในเตากับหลวงปู่แสง ธรรมสโร เจ้าอาวาสวัดในเตา ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองตรัง สายสำนักเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง เลยทำให้พระอาจารย์ประสูติมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนสรรพวิชาต่างๆ จากหลวงปู่แสง จนกระทั่งเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนห้วยยอดจังหวัดตรัง และเมื่อท่านอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ในพุทธศักราช 2529 ได้เข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมา วัดห้วยยอดจังหวัดตรัง โดยมีพระครูนิมิตสังฆคุณ เจ้าคณะอำเภอห้วยยอด เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อพระอาจารย์ประสูติเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้วก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย และพระปริยัติธรรม สามารถสอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก ก่อนกราบลาพระอุปัชฌาย์ เพื่อออกธุดงควัตร เสาะแสวงหาพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังตามภาคต่างๆ เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ ศึกษาวิชาความรู้ เริ่มต้นเรียนจากหลวงปู่แสง เจ้าอาวาสวัดในเตา ซึ่งขณะนั้น ในบริเวณรอบวัด ถือเป็นพื้นที่สีแดง แต่หลวงปู่แสงและพระอาจารย์ประสูติ สามารถอยู่จำพรรษาได้อย่างปกติสุข เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน หลังร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่แสง ท่านได้กราบลา เพื่อเดินทางไปศึกษาวิชากับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วทุกภาคของประเทศไทย เช่น เดินทางไปภาคเหนือ เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ ครูบาเหมย วัดศรีดงเย็นจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางลงมายังภาคกลาง เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงพ่อสำริด วัดถ้ำแผดจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนภาคใต้ท่านเดินทางไปยังหลายวัด เพื่อขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ อาทิ หลวงพ่อคล้อย วัดถ้ำเขาเงิน อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร พระครูบุญญาภินันท์หรือพระอาจารย์รีด วัดป่าโมกจังหวัดพังงา หลวงปู่ชื่น วัดทุ่งชนจังหวัดตรังเป็นต้น การออกธุดงค์เสาะแสวงหาพระอาจารย์ของพระอาจารย์ประสูติ เพื่อศึกษาวิชาความรู้ด้านพระพุทธศาสนา ทำให้เป็นพระนักปฏิบัติดีปฏิบัติมั่น ในพระธรรมวินัย ศีลาจารวัตรงดงาม แข็งแกร่งในวิปัสสนากรรมฐาน มีสมาธิแก่กล้า จนเป็นที่เลื่องลือในด้านการปลุกเสก เครื่องรางของขลัง เด่นในพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม